สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะ adpok ก็เอาคอมตู้ปลามินิมินิมอลมาให้ดูกันเลยนะครับ นี่มาป้ายยานะครับเป็นไงจัดเซต2จอแบบนี้บอกเลยว่าสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของคอมตู้ปลามินิเครื่องนี้กันเลยครับ ดูดิโอ้ยสวยงามน่ารักมากนะครับ มีสีให้เลือกสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ถ้าใครแบบเน้นสวยเน้นแบบแสง RGB สวยงามกระจายสวยๆเนี่ยผมแนะนำเป็นเคสสีขาวนะครับ จะดูสวยมากๆเลย หรือว่าถ้าใครแบบชอบแนวดำดุแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ adpok ปรับไฟให้สีขาวจะได้แบบเห็นภายในได้สวยชัดเจนนะครับ ถ้าดูดีๆ จะเป็นกระจกแบบโค้งไงนะ จะเห็นแบบพาโนรามาเลยนะครับ นี่อ่ะไปดูใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นทรงกระจกด้านหน้าแล้วก็โค้งเลย โค้งฟืบไปถึงข้างหลังเลยนะครับ กระจกมันจะเป็นตัว C แบบนี้นะครับ เวลาเราใส่กระจกก็จะครอบลงไปแบบนี้เลยทำให้เวลาเรามองจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านข้างเนี่ยเห็นไหม เห็นภายในทั้งหมดเลยนะครับนี่มองเฉียงก็ไม่มีคานเหล็กมากั้นนะครับทำให้เราเห็นภายในแรมภายในได้อย่างสวยงามเลยนะครับอ่ะด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมดูดิ สวยงามทุกมุมมองเลยนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมใกล้ๆด้านหน้าผมเห็นไหมจะมีสวิตช์เปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีพวก USB Type A Type C ที่เสียบหูฟังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกโค้งมานี่ครับผมฟืบโค้งนี่ฟืบโค้งไปนู่นนะครับนี่ก็จะเป็นน็อต ยึดตัวกระจกเข้ากันกับเคสนะครับอ่ะมาดูภายในกันเห็นไหมครับ ภายในด้านหน้าผมจะเป็นชุดน้ำ2ตอนนะครับ เรียงท่อมาเป็นแบบนี้ผมเรียงท่อ มาจากข้างหลังครับผมวนมานี่ก็จะดู สวยงามไปอีกแบบหนึ่งหรือว่าใครอยากจะให้ท่อน้ำวนมานี่ก็ได้ฟืบมานี่สามารถบอก adpok ได้นะครับ ในส่วนของแรมนะครับแรมก็จะเป็นแรม DDR5 Corsair Dominator เลยนะครับ คือเป็นแรมแบบรุ่นท็อปๆของ Corsair เลยนะครับ ตัวนี้เป็น 32 กิกด้วย สวยงามนะครับ สามารถปรับสีแรม ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวชุดระบายความร้อนใต้น้ำนะครับ เป็นของ Cooler Master รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ ถ้าดูดีๆมันเป็นเหมือนแบบคริสตัลเลยนะครับเห็นไหม จะแบ่ง ไฟเป็น2โซนนะครับ โซนตรงกลางแล้วก็โซนขอบๆสามารถปรับโหมดไฟได้อย่างอิสระเลยนะครับ อยากให้ข้างในเป็นสีม่วงด้านข้างเป็นสีขาวก็ได้นะครับ จะแบ่งโซนไฟเป็น2โซน ซึ่งสวยงามมากๆนะครับ ชุดน้ำ2ตอนนะผมไฟพัดลมก็จะเห็นเต็มๆแบบนี้เลย ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ จะเป็นเมนบอร์ดตัว TUF Gaming นะผมสีดำดุเลยนะครับรองรับ CPU ที่กินไฟหนักๆนะครับอนาคตอัปเกรดเป็น i7 i9 ก็ได้นะครับผมในส่วนของตัว CPU จะเป็นตัวนี้ครับ i5-14500 นะผมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยจับคู่กับการ์ดจอ 4070 รุ่นใหม่เหมือนกันผม Super นะครับ 4070 Super เล่นเกมปรับสุด 2K 4K ได้เลยนะครับ มีเทคโนโลยี DLSS มี frame gen ช่วยเพิ่ม frame rate แล้วก็เล่นเกมได้ภาพที่สวยงามอีกด้วยนะครับ ในส่วนการ์ดจอเนี่ยจะเป็น การ์ดจอ 3 พัดลมนะครับ เคสนี้จะใส่การ์ดจอ 3 พัดลมได้แบบเป๊ะๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของพัดลมด้านล่างผมจะเป็น option เสริมนะครับ ถ้าซื้อเคสเปล่าแบบเนี้ย นะครับมันจะไม่มีพัดลมเสริมมาให้นะครับ adpok แนะนำให้ซื้อพัดลมเสริมด้วยจะได้แบบช่วยในการถ่ายเทความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นเคสเปล่าๆถ้าเราประกอบเนี่ยมันจะไม่ได้แถมพัดลมมาให้นะครับ มันจะดูโล่งๆนะครับ แนะนำให้ เตรียมงบไปสักประมาณ 500ถึง1,000 นะครับ เพิ่มพัดลม 2 ตัวด้านล่างเข้าไปก็จะดูสวยดูเต็มแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของความจุนะครับ ก็นี่ครับก็จะเป็นความจุ 1,000 กิก DDR เฮ้ย 1,000 กิก Gen 4 เลยนะครับ อ่านเขียนประมาณ 5,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีครับ อ่านเขียนไวมากเก็บไฟล์ได้เยอะนะครับ เปิดปิดเครื่องไวโหลดเกมนั่นนู่นนี่ย้ายไฟล์ต่างๆไวครับนี่ก็เป็นกล่องแพ็กเกจนะครับ DDR5 bus 3 DDR5 ความจุ 32 กิก bus 5,200 นี่ก็เป็นในส่วนของเมนบอร์ดนะครับนี่ B70M Plus นะครับ เป็นเมนบอร์ดเผื่ออัปเกรดในอนาคตใช้งานได้อีกยาว ส่วนของ power supply ผม 810 วัตต์โกด้วยนะครับนี่จ่ายไฟเพียงพอแถมมาตรฐานประหยัดไฟนี่นะครับ ใครชื่นชอบ คอมแนวมินิมอลแนวตู้ปลานะครับ อยากได้แบบนี้บอกเลยว่า สวยงาม ไม่แพ้รุ่นพี่อย่างคอมตู้ปลารุ่นใหญ่เลยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบแนวมินิมอลหรือว่าใครที่ ไม่มีพื้นที่ในการติดตั้งคอมนะครับ หรือว่าอยากได้คอมพิวเตอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับดูดิ ดูสวยงามไม่มีเบื่อเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะดิเห็นไหมมีพื้นที่ใช้สอยบนโต๊ะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นเคสไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะครับ เห็นไหมเครื่องนี้ก็จะจบไปประมาณเท่าไหร่เดี๋ยว adpok จะลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับจริงๆสามารถ save งบได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเราอาจจะเลือกเป็น CPU i5 72 แล้วใช้เป็นการ์ดจอพวก 3050 4060 แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะประหยัดงบได้เยอะ แล้วก็ ตัวแรมเองเมนบอร์ดเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเอา DDR5 ก็ได้นะครับ ก็ใช้เป็น DDR4 ก็จะประหยัดงบลงมาอีกบอกเลยว่าประหยัดงบได้หลายหมื่นนะครับ จริงๆ ถ้าอยากได้แบบเนี้ยเอาแบบ save งบนะ ก็จะตกอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นก็จะได้สวยๆแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวป๊อกจะรอดูสีขาวนะครับ ถ้าใครชื่นชอบแนวมินิมอลแล้วแบบอยากได้สีขาว clean บอกเลยว่าตัวนี้สวยงามไม่แพ้สีดำอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวป๊อกถ้ามีโอกาสจะเอาสีขาวมาประกอบให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจคอมตู้ปลาไม่ว่าจะเป็นเคสแบบนี้หรือว่าเคสทั่วไปในช่อง adpok สามารถไปดูได้เลยนะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะผมชุดน้ำอยากได้แบบไฟแบบนี้หรือว่าจะมีหน้าจอมีแอนิเมชันใส่วิดีโอใส่ไฟล์ GIF ดุกดิกดุกดิกได้ก็มีเช่นกันนะครับ แต่ของเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ต้องรีบตัดสินใจนะอ่ะเดี๋ยวมาดู insert แต่ละมุมดีกว่านะครับมุมนี้ก็สวยนะครับผมมุมเสยแบบนี้นะครับเห็นปะ ดู สวยงามลงตัวครับผมหรือว่าเราจะดูมุมนี้นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นมุมเสยหรือว่ามุมจากด้านข้างครับผมบอกเลยว่า สวยทุกมุมมองจริงๆด้านข้างแบบนี้ครับผมดู ในส่วนของแรมแล้วก็ไฟ บล็อกน้ำนะครับเป็นไงสวยมากๆเลยนะครับดูใกล้ๆกันนิดนึงดูครับ เห็นไหม อ๋อ สวยงาม ดูดีมีมิติ ไม่ซ้ำใครแน่นอนเอาไปวางมุมไหนของห้องก็สวยนะครับโอ้โหดูดิมุมนี้ยิ่งสวยเลยครับทุกคนเห็นปะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าคิดถึงคอมประกอบตู้ปลาหรือว่าคอมเล่นเกมคอมทำงานออกแบบคิดถึง adpok เลยนะครับลงวิดีโอลงเกมให้พร้อมใช้ส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมของทุกชิ้นมือหนึ่งใหม่แกะกล่องหอมๆเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดู insert สวยๆกันครับ